ดวงของชาว ราศี มิถุน ดวงชะตา เปิดลาภลาภลอยโชคใหญ่ทำนายว่าชาวราศี มิถุนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่ ที่ทำให้ท่านเนี่ย มีทั้ง การเงินที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ นะอาจจะได้มาพร้อมกับวาสนาบารมีนะครับหรือไม่งั้นนะครับท่านอาจจะได้ งานโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆที่เป็นการเงินเยอะๆนะครับที่อาจจะทำให้ชาว ราศีมิถุนเนี่ยนะครับพลิกชะตาชีวิตได้เลยนะนะครับนะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้เงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก หรือไม่อย่างนั้นนะครับท่านอาจจะไปเจองานใหม่ที่มันได้เงินได้ผลตอบแทนที่มันเยอะกว่าเดิมเป็นอย่างมากอะไรแบบนี้ได้นะนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับที่เรียกว่า อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ที่เป็นแบบการลงทุนพวกลาภลอยนะครับการลงทุนพวกการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้แสดงว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ และที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ สูงมากเลยนะครับนะดวงชะตานะครับถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์จะสมหวังกับเรื่องของการเงินที่เป็นลาภลอยใหญ่ นะเป็นดวงการเงินโชคใหญ่นะครับนะนะนะไม่แน่นะครับดวงแบบนี้ท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีมิถุน นะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาทำนาย ดวงชะตาให้กับชาว ราศีมิถุน ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาว ราศีมิถุน ท่าน จะมีรายได้จะมีการเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า และเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาว ราศีมิถุน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีมิถุนนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่ามีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภและอำนาจนะครับขึ้นมา หลายใบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ไพ่เด่นใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ของชาว ราศีมิถุนที่เด่นในเรื่องของ การเงินโชคลาภนะครับเด่นเรื่องของอำนาจบารมีต่างๆนะก็จะเป็นไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่ The Emperor นะครับนะไพ่มหาจักรพรรดิลาภมหาเศรษฐีนะนะ ตรงนี้นะครับหมายถึง ชาวราศีมิถุน ท่านอาจจะมีโชคลาภ การเงินก้อนใหญ่เข้ามา จนทำให้ท่านเนี่ยนะครับนะดูมีลาภ นะดูเหมือนมีลาภวาสนาบารมี นะมาพร้อมกับลาภใหญ่เลยนะนะครับอาจจะได้ลาภใหญ่จนทำให้ท่านเนี่ยนะครับนะ ดูมีบารมีเลยก็ว่าได้นะครับนะถ้าไพ่ The Emperor ขึ้นนะครับนะ ท่านอาจจะได้ลาภก้อนใหญ่นะ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับ นะ ถือว่าเป็นดวงเปิดลาภใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยนะครับนะ และชาวราศีมิถุนนะครับ ท่านใดที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับทำนายว่าการเงินท่านจะดีประสบความสำเร็จในเรื่องของต่างประเทศเป็นอย่างมาก นะนะงานด้านการสอนงานด้านการเป็นครูอาจารย์งานด้านการสอนภาษาต่างประเทศอะไรต่างๆแบบนี้ทำนายว่าการเงินดีนะครับ และดวงแบบนี้นะครับถือว่าท่านอาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ใครที่ทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปสู่ตำแหน่งที่เป็นผู้บริหารระดับสูงได้นะนะแต่ที่จะไปสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งต่างๆทำนายว่าท่านจะสอบ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ประสบความสำเร็จนะครับสมหวังกับหน้าที่การงานนะฮะ แล้วก็ถ้าดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ ท่านอาจจะได้ไปเจอคุณอุปถัมภ์ที่เป็นชาวต่างประเทศได้นะนะฮะ มาดูที่ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปวันนี้นะครับเป็นไพ่ The Devil นะครับนะไพ่ The Devil นะก็จะหมายถึง ลาภลอยนะฮะไพ่ The Devil หมายถึง ความอยากได้อยากมีนะครับ นะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ หมายถึงการสมหวังหมายถึงความสมหวังในสิ่งที่ท่านอยากได้นะครับ ใครที่คาดหวังรอคอยอะไรอยู่ก็ตาม ทำนายว่าท่านจะได้นะนะไม่ว่าจะเป็นการเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่อะไรใดๆทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะการลงทุนทางด้านลาภลอยการลงทุนทางด้านโชคลาภนะการลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชคต่างๆทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้โชคใหญ่นะครับนะอันนี้คือเด่นมากเลยนะครับเกี่ยวกับพวกลาภลอยนะนะ ท่านอาจจะได้โชคใหญ่แบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดเลยก็เป็นได้นะครับนะใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรเอาไว้นะครับนะการเงินที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากเลยนะครับนะดวงถือว่าเป็นดวงที่ดวงเปิดลาภใหญ่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะนะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการเงินท่านวางแผนเอาไว้นะครับทำนายว่าท่านก็จะได้ใครที่จะไปออกปากเรื่องการเงินอะไรต่างๆนะฮะใครที่จะไปพูดคุยกับลูกค้าไปเสนอราคาต่างๆทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ ใครที่ทำงานด้านกลางคืนนะครับพนักงานต้อนรับกลางคืนหรือว่าธุรกิจบันเทิงกลางคืนอะไรต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะ ท่านใดที่ทำงานแล้วก็ต้องไปใกล้ชิดกับลูกค้านะครับไปพูดคุยใกล้ชิดกันอะไรแบบนี้ ทำนายว่าท่านก็จะมีเสน่ห์มีคนหลงไหลนะครับนะการเงินมีเกณฑ์ที่จะเข้าง่ายจากคำพูดนะครับนะงานด้านในหน้างานด้านที่เป็นตัวกลางในการประสานงานงานที่จะต้องใช้คำพูดโน้มน้าวจิตใจทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จกับการเงินนะครับนะเพราะว่าได้จากคำพูดที่ดูน่าหลงไหล ถ้าดูขึ้นแบบนี้นะครับทำนายว่าชาวราศีมิถุนนะครับท่านจะมีเสน่ห์มากนะมีเสน่ห์เรียกว่า ผู้เจรจาเรื่องอะไรก็มักจะมีคนหลงไหลนะฮะใจอ่อนไปกับท่านนะครับ งานด้านบันเทิงกลางคืนอันนี้คือเด่นมากเลยนะครับนะงานด้านสถานบันเทิงกลางคืนหรือว่าที่เที่ยวกลางคืนนะครับ ถือว่าการเงินท่านมีเกณฑ์จะดีมากนะนะฮะ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เด็กถือถ้วยนะครับหรือว่าไพ่เพจออฟคัพ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะนะฮะ หมายถึง ถ้าท่านคิดอะไรอยู่นะครับทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับถือว่า เป็นไพ่ทางด้านดี นะเป็นไพ่ทางด้านของการคาดการณ์ที่แม่นยำนะ ตรงนี้นะครับก็จะส่งผลทั้งเรื่องดีหรือและเรื่องร้ายนะครับแต่ที่มีเซนส์ในเรื่องของ การเงินที่ดีหรือว่ามีเซนส์อะไรก็ตามที่มันแบบเหมือนจะมีอะไรเข้ามาแบบที่ดีอะไรอย่างเงี้ย นะก็อาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับแต่ถ้าท่านนะครับนะมีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีก็อาจจะเป็นตามนั้นได้ด้วยเช่นกันท่านก็จะต้องวางแผนเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไพ่ตามนี้คือถือว่าอะไรที่คิดเอาไว้มักจะเป็นไปตามนั้นนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ สี่ดาบนะ ไพ่สี่ดาบนะครับนะหมายถึงการพักผ่อน หมายถึงการนอนนะครับหมายถึงการได้โชคลาภแบบได้โดยง่ายนะครับนะเรียกว่าผู้เจรจาไม่กี่ทีก็ได้ลาภได้ทรัพย์ได้การเงินอะไรแบบนี้นะครับ และไพ่ สี่ดาบนะครับนะก็ยังหมายถึงการนอนหลับแล้วก็ฝันด้วยนะ ทำนายว่าท่านจะมีฝันที่แม่นยำ นะครับแต่ที่ฝันอะไรก็ตามนะครับท่านอาจจะฝันเห็น สัตว์แปลกๆนะครับนะฝันเห็นว่าหมากัด ฝันเห็นที่ไปเจอปีศาจสัตว์อะไรที่มันดูแปลกๆนะนะฝันว่าวิ่งหนีสัตว์อะไรต่างๆนะครับทำนายว่าท่านอาจจะได้ลาภใหญ่ นะอาจจะได้จากลาภอาจจะได้ลาภจากความฝันที่ท่านฝันเห็นที่มันดูตื่นตระหนกตกใจนะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับเพราะว่าวันนี้มีไพ่อัศวินถือดาบมาด้วยนะครับ ไพ่อัศวินถือดาบนะครับหมายถึงความรวดเร็วหมายถึงความร้อนแรงหมายถึงความ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่แบบกระทันกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะครับนะขออภัย ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนนะ นะครับอาจจะได้โชคลาภที่มาจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับอะไรแบบนี้ได้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับนะ เป็นลาภใหญ่ที่เรียกว่าอาจจะได้ลาภที่เหนือความคาดหมายเลยก็เป็นได้นะครับ นะ ชาวราศี มิถุนนะครับ ทำนายว่าท่านจะมี การงานเข้ามาเยอะนะนะครับอาจจะมีการงานเข้ามาเยอะจนทันจนท่านทำแทบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าวันนี้มีไพ่ The Hangman ขึ้นนะนะครับนั่นก็หมายความว่าชาว ราศีมิถุนนะครับนะท่านจะมีการเงินเข้ามาดีมีงานเข้ามาเยอะเพียงแต่ว่ามันอาจจะเยอะเกินไปทำแทบไม่ทันอะไรแบบนี้ได้นะครับ ถ้าท่าน นะมีงานเข้ามาเยอะอะไรแบบนี้นะครับท่านจะต้องวางแผนเวลา นะฮะไม่งั้นท่านอาจจะส่งงานไม่ทันก็เป็นได้นะนะครับ แต่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภใหญ่ได้การเงินก้อนใหญ่มีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของลาภลอยโชคลาภการเงินต่างๆนะนะครับนะเป็นดวงเกณฑ์อาจจะได้ลาภใหญ่ นะ ถ้าอาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากต้นไม้นะครับนะใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ขายอ่าโดยเฉพาะไม้ใหญ่ๆนะการล้อมไม้อะไรแบบนี้นะครับไม้ใหญ่ๆไม้ตกแต่งสถานที่ที่มันเป็นแบบใหญ่ๆอะไรแบบนี้ทำนายว่าท่านจะการเงินดีนะครับนะทำนายว่าการเงินท่านก็จะไหลเข้าไม่ขาดเลยกับงานต้นไม้ใหญ่ๆนะฮะ ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับถือว่าท่านเนี่ย นะ อาจจะได้ลาภการเงินที่แบบว่า มาถาโถมมาแบบทำแทบไม่ทันอะไรแบบนี้นะธุรกิจการงานเนี่ยเรียกว่าจะมาทีเดียวพร้อมๆกันแบบเยอะๆเนี่ยนะครับตรงเนี้ยอาจจะถ้าอาจจะต้องวางแผนให้ดีหน่อยไม่งั้นท่านอาจจะแบบทำงานได้ล่าช้าอาจจะแบบนะ ติดขัดได้นะครับเพราะว่ามีไพ่ ผู้หญิงนะครับนะจับหัวสิงโตอยู่เนี่ยอันนี้หมายถึงงานมันจะเยอะงานมันจะเยอะมากนะครับทำแทบไม่ทันอะไรแบบนี้เลยนะนะครับ เราก็จะมาดูทางด้านของข้อเสีย ในเรื่องของการเงินของชาว ราศี มิถุนกันบ้างนะครับ ดวงของชาวราศีมิถุนนะครับในเรื่องของข้อเสียในเรื่องการเงินนะครับนะ ท่านก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับ สัตว์เลี้ยงนะครับ <coughs> นะอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยไม่ค่อยสบาย นะรวมไปถึงลูกหลานภายในบ้านนั่นนะครับนะอาจจะอาจจะนะมีเรื่องเสียเงินเสียทองไปกับลูกหลานภายในบ้านที่เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับนะอาจจะมี ลูกหลานบริวารนะครับมาเดือดเนื้อ ร้อนใจกับการเงินของท่านนะครับนะฮะท่านอาจจะต้องระวังเรื่องของการมีคนที่อาจจะมาหยิบยืมเงินท่านได้นะครับอาจจะมาแบบ นะ มาพยายามเอาให้ได้จากท่านอะไรแบบนี้นะครับ นะ ท่านอาจจะรู้สึกเซ็งๆหน่อยเพราะว่าก็จะพยายามมาเอาที่ท่านอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ท่านอาจจะมีเรื่องเสียเงินที่เกี่ยวกับ การซ่อมแซมรถมอเตอร์ไซค์ นะครับนะสตาร์ทไม่ติดรถ รถยางตรงยางแตกนะครับอะไรแบบเนี้ยนะมีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะนะครับ ก็ต้องดูแลกันให้ดีนะนะครับ อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินท่านอะไรแบบเนี้ยนะ ลักษณะคนที่อาจจะนำ ความเดือดร้อนมาสู่ท่านได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่เป็น ผู้ชายนะครับผิวเข้มๆหน่อยตัวผมผอมนะก็ผู้หญิงผมผอมผิวเข้มๆนะครับผมออกสีน้ำตาลแดงๆนะอันนี้ และชาวราศี มิถุนนะครับท่านก็อาจจะ ต้องระวังเรื่องของการมีปัญหา ในเรื่องของ คนภายในบ้านเอาไว้ด้วยนะครับ ระวังเรื่องของการมีปัญหาเรื่องความรักนะครับใครที่มีคนรักนะมีคู่ครองต่างๆนะครับอาจจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะ นะฮะเรียกว่าอาจจะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นปัญหาทะเลาะกันได้นะโดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องของการเงินโดยเฉพาะการพูดคุยเรื่องของการงานต่างๆนะครับนะอาจจะนำไปสู่เรื่องของการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก็เป็นได้นะครับจะมีภาวะไม่ค่อยยอมกันนะ รวมไปถึงให้ระวังเรื่องของการจับผิดนะครับ ระวังเรื่องของรักซ้อนต่างๆนะแต่ที่มีแฟนอยู่ต้องไปดูให้ดีนะครับอาจจะเกิดปัญหารักซ้อนได้นะครับนะ นะ แล้วก็ ถ้าเป็นช่วงระยะวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ภายในบ้านของท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาวุ่นวายกันหน่อยในเรื่องของการพูดกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันพูดจาอะไรกันก็มีอารมณ์ นะครับเสียงดังกันไม่ยอมกันนะนะอันนี้ ทางด้านของเคราะห์อุบัติเหตุต่างๆนะครับ ท่านก็จะต้องระวังเรื่องของอะไรท่านก็จะต้องระวังเรื่องของการที่เวลาที่ขับรถอยู่เนี่ยอาจจะมีสัตว์มีหมามีแมวมาวิ่งตัดหน้าได้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะนะครับโดยเฉพาะช่วงต้นต้นเดือนนะนะครับ นะให้ระวังคำพูดที่ไม่ดีจากผู้ใหญ่ นะจากญาติพี่น้องที่เป็นผู้ใหญ่ ได้นะครับนะระวังเรื่องของ การมีปากเสียง ระวังการมีปากเสียงกับลูกค้าถ้าท่านทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับ ระวังการมี ปัญหากับผู้ใหญ่ในงานนะครับผู้ใหญ่ในงานของท่านเนี่ยก็อาจจะมีมาใจร้อนกับท่านได้ หรือพูดจาไม่ดีกับท่านได้นะครับอาจจะเป็นการเร่งรัดงานอะไรแบบนี้นะนะฮะ ท่านก็จะต้อง ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับนะถ้าท่านไปใจร้อนด้วยเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะครับนะ ทางด้านของสุขภาพต่างๆนะครับ ท่านก็จะต้องระวังเรื่องของการบาดเจ็บที่ขา หกล้มนะครับหรือว่าไปเตะอะไรสักอย่างหนึ่งนะนะครับระวังการบาดเจ็บที่ในช่องปากอาจจะเป็นแบบว่ากัดลิ้นหรือกัดปากตัวเองหรืออะไรมาทิ่มแทงปากได้นะครับกินข้าวท่านก็ระวังนะนะครับระวังกัดลิ้นหรือกัดปากตัวเอง นะอะไรแบบนี้นะครับระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเกี่ยวกับทางด้าน ช่องท้องนะครับระวังท้องเสียนะครับนะ แล้วก็ในดวงนะครับอาจจะมีการปวดเมื่อยเนื้อตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นวงเป็นหวัดอะไรแบบนี้ได้นะครับนะ อาจจะต้องระวังเรื่องของการที่เกี่ยวกับ พวกกรดไหลย้อนอะไรแบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับ อาจจะมีปัญหาวุ่นวายเยอะหน่อยนะครับแต่เรื่องการเงินทำนายว่าดีนะนะฮะอันนี้ ครับทำนายว่าท่านจะมีลาภใหญ่นะครับอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาก็เป็นได้ไม่แน่นะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะนะครับชาว ราศีมิถุนนะครับ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศี มิถุน ดวงชะตา เปิดลาภลาภลอยโชคใหญ่ทำนายว่าชาวราศี มิถุนนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภใหญ่ ที่ทำให้ท่านเนี่ย มีทั้ง การเงินที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ นะอาจจะได้มาพร้อมกับวาสนาบารมีนะครับหรือไม่งั้นนะครับท่านอาจจะได้ งานโปรเจกต์ที่มันใหญ่ๆที่เป็นการเงินเยอะๆนะครับที่อาจจะทำให้ชาว ราศีมิถุนเนี่ยนะครับพลิกชะตาชีวิตได้เลยนะนะครับนะ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับได้เงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก หรือไม่อย่างนั้นนะครับท่านอาจจะไปเจองานใหม่ที่มันได้เงินได้ผลตอบแทนที่มันเยอะกว่าเดิมเป็นอย่างมากอะไรแบบนี้ได้นะนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับที่เรียกว่า อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ที่เป็นแบบการลงทุนพวกลาภลอยนะครับการลงทุนพวกการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้แสดงว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับนะ ใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านทำนายว่าท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ สูงมากเลยนะครับนะดวงชะตานะครับถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีเกณฑ์จะสมหวังกับเรื่องของการเงินที่เป็นลาภลอยใหญ่ นะเป็นดวงการเงินโชคใหญ่นะครับนะนะ ถ้าท่านที่เกิดในราศีมิถุนนะครับคาดการอะไรเอาไว้ก็ตามนะทำนายว่าท่านจะสมหวังเป็นไปตามที่ท่านคาดการเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินที่ท่านจะไปพูดคุยนะครับไปตกลงเจรจาอะไรต่างๆทำนายว่าท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับนะงานด้านที่จะต้องไปพูดคุยเจรจานะครับทำนายว่า ท่านจะโน้มน้าวจิตใจคนได้ง่ายนะครับผู้คนก็จะหลงไหลท่านนะครับนะ การเจรจาเรื่องการเงินต่างๆทำในวัดดีประสบความสำเร็จนะครับงานด้านกลางคืนงานด้านสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนนะครับงานที่จะต้องไปพูดคุยใกล้ชิดกับลูกค้านะงานนวดนะครับนะทำนายว่าการเงินดีนะครับงานเครื่องดื่มต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับใครที่ทำงานต่างประเทศทำนายว่าจะสมหวังประสบความสำเร็จนะครับมีความก้าวหน้าในงานนะครับใครที่กำลังที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศทำนายว่าจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะ ดวงชาวราศีมิถุนนะครับใครที่ยังโสดทำนายว่าท่านก็อาจจะได้ไปเจอเนื้อคู่คนถูกใจที่ดูแลอุปถัมภ์เรื่องการเงินกับท่านได้นะครับนะไม่งั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มองหาชาวต่างประเทศนะครับก็จะได้เนื้อคู่เป็นชาวต่างประเทศด้วยก็เป็นได้นะนะฮะ ดวงการเงินนะครับนะถือว่าเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากงานนะครับการเงินที่มาจากธุรกิจการเงินที่มาจากลาภลอยต่างๆนะครับท่านอาจจะมีการเงินนะเข้ามาเยอะนะครับการงานเข้ามาเยอะจนท่านทำแทบไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับนะดวงการเงินนะครับท่านอาจจะได้ลาภลอยใหญ่แบบชนิดที่ว่าอาจจะเป็นแบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้นะครับนะใครที่คาดหวังรอคอยเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆอะไรไว้นะครับนะทำนายว่าท่านก็จะได้นะนะฮะไม่แน่นะครับดวงแบบนี้ท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีมิถุน นะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศี มิถุนนะครับ ไหว้ขอพรกับ พระพรหม ไหว้ขอพรกับ พระแม่อุมาเทวี ไหว้ขอพรกับพระราหู ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศีมิถุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดี มีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ